หนุ่มตะลอนทัวร์ไม่มีมั่วไม่มี fake ท่องเที่ยวชุมชนจากเกษตร เรา
ประจำปีของพื้นที่นะครับเป็นทั้งหมดเลยว่า
อาจารย์แนะนำอันนี้หน่อยครับว่ามันเป็นอะไรอะ
ครับก็สำหรับในส่วนของ
มันต้อง บริวาร
ววเราเอง ตอนนี้เราก็ทำในเรื่องของไม้ดอกไม้ประดับเพื่อการบริโภค
อันนี้เป็นการ promotion
ก็จะเน้นตั้งแต่ต้นน้ำต้นน้ำก็คือสายพันธุ์ด้วยวัสดุปลูกเลี้ยงด้วย
เป็นการโปรโมชั่นที่เรา ต้อง ที่ เราก็
ส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกในระบบเกษตรปลอดภัยหรือว่า GAP ครับ
เพื่อจะมีเขาเป็นโตโยต้า แล้วก็ในสิ่งที่
หลังจากปลูกเสร็จเราก็จะได้ผลผลิตออกมา
ผลลัพธ์
ซึ่งผลผลิตออกมาก็จะเป็นรูปดอกไม้แบบนี้นะครับ
พึงพอใจ
หรือว่าแบบกล่องแบบนั้น ก็เราสามารถที่จะจำหน่าย ให้กับร้านอาหารและเครื่องดื่ม
อันดับที่สองก็คือว่า
กล่องนี้ก็จะอยู่ประมาณ 100ถึง200บาทนะครับ
ชุมชนหรือกลุ่มวิสาหกิจ
แล้วแต่ฤดูกาลแล้วแต่ชนิดดอกไม้ด้วยนะครับ วันหนึ่งก็เขาก็ขายได้มากกว่า100กล่องนะครับ
เขาจะวาง กลุ่มนี้
แล้วก็ส่วนหนึ่งที่ผลผลิตเยอะก็จะมาแปรรูปเป็นชาครับอันนี้
เมื่อไหร่ จะโต
อืม
ชาจากจังหวัดเลยก็จะมีชาดาวเรืองอัญชันกุหลาบอะไรเงี้ย
วิสาหกิจชุมชนนี้ ไล่ลำดับ
แต่ทุกอย่างเนี่ยที่จะปลูกก็คือเราไม่ใช้สารเคมีนะครับ
ไม่
อันนี้จะเป็นรูปแบบตัวอย่างชาที่เอามาใช้
เป็นการแบ่งแยก
นะครับ ส่วนหนึ่งก็เอามาแปรรูปเป็น
ความรู้ดีมากเลย
ผลิตภัณฑ์ อย่างตัวนี้ก็มาจากอัญชันดอกอัญชันผงนะครับ
นอกจากทำการเกษตรแล้ว การตลาด
ก็เป็นกลุ่ม
เศรษฐกิจก็คือกลุ่มนี้ทั้งหมด
วิสาหกิจชุมชนที่เชียงใหม่ นะครับ หรือว่าสารสกัดสีจากดอกไม้
ถูกต้อง
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสี
เห็นแล้วว่าผมว่าเดี๋ยวเวทีนี้นะครับ
เหลืองจากดอกดาวเรือง
มาผสมอาหาร
เกษตรกรนะครับเดี๋ยวพอ
ใช่ครับเป็นสีผสมอาหาร
เสร็จแล้วนี้ช้ากว่า
แทนที่เราจะใช้สารสีเคมี
เลย
แต่นี่สีธรรมชาตินะครับอันนี้เป็นตัวอย่างการนำไปใช้ประโยชน์
มาอยู่อาจารย์ครับ เมื่อกี้นี้นะครับมีคนเขา ข้อมูลไป
เป็นพุดดิ้งเป็นเมสเฟีย
ทีนี้ครับอาจารย์
นะครับหรือว่าสามารถที่จะเอาสีพวกนี้ไปรังสรรค์เป็นอาหารพวกนี้ได้
ที่ใจ ให้รับให้ฟัง
แล้วก็จะมีคู่มือที่เราทำให้คนที่สนใจตั้งแต่สายพันธุ์ที่ดอกไม้กินได้
อืม
แล้วก็คุณค่าทางโภชนาการ แล้วก็ชื่อสวน
เรา ที่อยู่มา
ที่อยู่ในนี้นะครับ
มีตอนนี้มีกี่ส่วนที่ทำให้ทำรับเทคโนโลยีเราไปเราถ่ายทอดใช่ไหมฮะ
คนใช้งานจริง
ถ่ายทอดในส่วนของโครงการมากกว่า10สวนครับ
เก่ง
มีกว่า10สวน
ครับ ก็จะมีตั้งแต่ภาคเหนือถึงภาคใต้เลยครับ
ขายเก่ง อยู่ด้วยกันในวันนั้น
ครับ
แล้วนั่งตอบกรรมการทุกวัน
ส่วนใหญ่จะเป็นต้นอะไรฮะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็น
จนกรรมการ
ไม้ดอกนะฮะทางภาคใต้ส่วนใหญ่จะเป็นพันไม้พื้นถิ่น
ทุกประเด็นที่ถูกต้อง ตอบได้หมด
พวกดาหลานะครับ
ยอดนะครับก็
อย่างดาหลาที่เรามาแปรรูปเป็นไวน์แล้วก็สุรากลั่นด้วย
เลย เป็นโมเดลที่ว่า เรา
พวกนี้
ให้ทั้ง
จะแปรรูปมาจากที่มันเป็น
คนใช้
เวสเป็น
คนผลิต แล้วก็คนซื้อคนขายวันนั้น
วัตถุดิบที่มันตกเกรดแล้ว นะครับ
เหลือทิ้งอย่างเดียว
ใช่
ผักที่ออกมา
แล้วก็มาแปรรูป
ขายหมดไม่เหลือไม่ต้น
พวกดอกดาหลาปกติ ถ้าเขาขายเป็นดอกสดเขาจะขายดอกละ10
โอ้โห
บาท
อ่า
ขอบคุณมากครับ
แต่ว่าพวกนี้มันเป็นดอกที่ ไม่ได้เกรดแล้วก็มาแปรรูปเป็นไวน์แต่ว่าผลเนี่ย
คุณพ่อ
ส่วนหนึ่งก็คือมาจาก ดอกที่เราตัดไม่ทัน แล้วมันก็ติดลูกลูกมันเราไม่ได้ทำอะไร
เนี่ยก็คือ
ปีหนึ่งเขาทิ้งเป็นตันเนี่ยนะเฉพาะพัทลุง
สิ่งที่ได้กับ
ก็
หมายถึงดาราใช่ไหมดารา
ดอกผลดาหลา
ผลดารา
แล้วเราก็เลยมาแปรรูปเป็นเรื่องของสุรากันให้เขา
แล้วมีปัญหาเรื่องวัดสรรพสามิตหรืออะไรยังไง
ตอนนี้กำลังขออนุญาตอยู่ครับมันเป็นงานวิจัยที่สำเร็จแล้ว
ขออยู่ใช่ไหมฮะ
ครับอวอร์ดรุ่นนี้นะครับ
ปกติเขา
ของที่จะให้เกียรติเข้าด้วย
ทำมาจากข้าวทำมาจากอะไรพวกนี้ใช่ไหม
แล้ว เราเจอ
ใช่ครับ
ทำไมอาจารย์ถึงนึกว่าจะเอามันมาทำเป็น
คือตอนแรกเรามองเห็นว่า
ในส่วน การระบุด้วย
ชาวบ้านเขาบอกว่ามันปีหนึ่งเนี่ยมันทิ้งไปเป็นตันเลย ซึ่งไอการทิ้งไปพวกนี้มันเสียประโยชน์เปล่าใช่
อ๋อ น่าจะสามารถได้
ครับ ก็เลยเอามาให้นักวิจัยที่เกี่ยวข้องกับงานเรื่องของสุราโดยตรงของอวเนี่ยช่วยพัฒนาเป็นรูปแบบสุราให้ ตอนนี้
ขั้นตอนมียังไงบ้างสุรา
เริ่มตั้งแต่ก็
นะครับนะครับทุกท่านครับนั่งประจำที่เรียบร้อย
เก็บผลมาแล้วก็มาแปรรูปแล้วก็สูตรยีสต์สูตรการหมักอะไรอย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยวขอเรียนเชิญที่สื่อมวลชนช่างภาพนะครับ 9:44 ครับเราจะ
เป็นสูตรที่ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
เราจะสอนเขาหมดทุกขั้นตอนเลยใช่ไหม
มีภาพลงมาครับผ่านเป็นที
ใช่ครับ ตอนนี้เนี่ยก็เราก็จะลงไปพื้นที่ไปสอนเขาแต่ว่าแล้วก็รวมทั้งการขออนุญาตสรรพสามิตด้วย
สดนะครับ เริ่มจากทางท่านรัฐมนตรีแล้วก็ผู้บริหารงานนะครับ ของประชาคม
ครับ
ออกหมายถึงว่าแต่ละที่เขาขอเองหรืออาจารย์ขอให้หมดเลย
วิจัยทั่วประเทศนะครับ และก็นักวิจัยนะครับวิทยากร
ทางววประสานให้ครับ
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะ
ให้ประสานให้
ใช่
ครับที่อยู่ที่นี่
ตอนนี้
เราจะเริ่มกัน
กลุ่มผลิตสุราขาวมีกี่กลุ่มนะ
นะครับ เรียนเชิญที่สื่อมวลชน
สุราขาว
กลุ่มนี้
และท่านนะ
ไวน์
กลุ่มใหญ่แต่ว่าภายในกลุ่มจะมีสมาชิกอยู่ประมาณ30 ท่าน
ครับ อันนี้เราจะมีทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอนะครับ
ครับทั้ง 30คนนี้ เขาสามารถที่จะเอาผลหรือว่าวัตถุดิบมาขายรวมกลุ่มกันครับ
สามารถบอกไว้บอกคุณท่าน
อ๋อ
แล้วก็
เดี๋ยวขอเป็นกล้องก่อนนะครับภาพนิ่งก่อนนะครับ
คนที่แปรรูปเนี่ยก็อยู่จุดเดียวกันแล้วเวลานั้นก็ส่งขาย ซึ่งชาวบ้านเนี่ยก็จะได้เงินจาก
มีรายได้เสริม
ใช่เป็นรายได้เสริม
เขาขายกันยังไงอาจารย์
ก็จะขายเป็นกิโลกิโลละอาจจะกิโลละ 20บาทอะไรเงี้ย
6ถึง 30 สิงหาคมนะครับตลอด 9 วันที่โรงแรมสุริยะแกรนด์
มันก็จะเป็นรายได้ให้พวกเขาเพราะว่า
เซ็นเตอร์เซ็นทรัลเวิลด์กรุงเทพครับ
แต่อาจารย์บอกมีเป็นตันนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
โลละ20 บาทก็โอเคแล้วนะ
เรียนเข้าร่วมการพูดคุยและวิพากษ์วิจารณ์นะครับผ่านทาง usernameproinspiration.com ครับ
มันก็จะได้เยอะครับ เพราะครัวเรือนหนึ่งผมว่าไม่ต่ำกว่า 10,000 บาท ครับต่อเดือนนะครับ
อันนี้จะเป็นวิดีโอนะพบที่ไทยนวัตกรนะครับในการขับเคลื่อนประเทศ
ไวน์ก็ คล้ายๆกันครับมีกรรมวิธีคล้ายๆกัน
ไวน์เนี่ยเราใช้จากดอกครับ
ครับ
ดอกอ๋อไวน์
โรงเรียนที่ดีเด่น
ดอกที
จากดอก
ของเราค่รับ
เป็นดอกเขาเรียกดอกไม่ได้คุณภาพครับ
ในครั้งนี้ครับ สถาบันวิจัยที่
ถ้าดอกที่มีคุณภาพเราจะส่งไปเป็นไม้ตัดดอก
และสังคมไทยนะครับ ไปสู่ความยั่งยืนด้วยกันครับ
ครับ ถ้าไม้ตัดดอกส่วนของไม้ตัดดอกววเราไป
เรียบร้อยนะครับ
พัฒนาในเรื่องของแพคเกจจิ้งให้เขาครับ
ให้มันดูน่าซื้อขึ้น
ใช่ให้มันดูน่าซื้อแล้วก็สามารถที่จะ
ขอบพระคุณนะครับสำหรับพี่สื่อมวลชนและพี่ช่างภาพทุกท่านครับ
ขนส่งไปโดยไม่บอบช้ำ
แล้วก็ร่วมงานประชาสัมพันธ์การจัดงานในครั้งนี้กับทุกท่านได้รับทราบด้วยนะครับ
ครับเวลาเขาส่งขายเนี่ยเขาจะขายไป อย่างอันนี้อยู่ที่พัทลุงเขาจะส่งขายไปที่ภูเก็ตหรือว่าส่งไปกรุงเทพอย่างเงี้ย
และเพื่อเป็นการที่จะเป็นการต่อยอดนะครับตอกย้ำความสำเร็จของ 19 ปี
เวลาการส่งเนี่ย ดอกมันจะไม่ช้ำเพราะว่าอยู่ในกล่องที่มี
จากทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช.
วัสดุห่อหุ้มที่ดี
นะครับกระทรวงการอุดมศึกษา
อื
ครับ
ม
วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือที่สุดอว
เพราะดอกดาหลามันหนักมาก ประมาณ 3
เออเออใช่
ที่ได้รวมพลัง
ดอกก็ 1 กิโลแล้ว
ใช่ใช่ใช่หนักมากหนักมากขนส่งลำบากนะ
เดินหน้างานวิจัยนวัตกรรม มาถึงวันนี้เดี๋ยวเราจะรับชมครับการเข้าสู่ 19 ว่าเป็นอย่างไร
ใช่ใช่ เราก็อยากให้มีเป็นคุณภาพและมาตรฐานที่ดี
แล้วส่วนใหญ่ทางใต้ปลูกเยอะ
บ้างผ่านวิดีโอนี้ครับเชิญรับชมได้เลยครับ
ทางใต้มันเป็นพืชพื้นถิ่นของเขาอยู่แล้วเพราะพวกนี้เขาจะชอบอากาศชื้นนะครับ
แล้วเขาเดินไปเขาขายตัดดอกขายมีตลาดอยู่แล้วใช่ไหมเรื่องตลาด
กองการวิจัยแห่งชาติ หรือ Thailand Research Expo
เรื่องตลาดส่วนหนึ่งเป็นตลาดออนไลน์อีกส่วนหนึ่งเป็นตลาดของโรงแรมที่เขามาสั่งไว้อยู่แล้วครับ
เป็นการรวมพลังองค์กรผู้มีรางวัลหน่วยงานเครือข่าย
แต่ว่าตลาดพวกนั้นเขาก็ไม่ได้มารับทั้งหมด
ทั่วประเทศอันเป็นพลังสร้างสรรค์สำคัญสำหรับการสร้างคน
ซึ่งในส่วน ผลผลิตที่มันเกินพวกนี้เราก็มาแปรรูปต่อ
สร้างองค์ความรู้และการสร้างผลงานวิจัยและนวัตกรรม
ครับอาจารย์
ที่นำไปสู่การใช้ประโยชน์ในการพัฒนาประเทศ
โอเคครับขอบคุณครับอาจารย์
ครับขอบคุณครับ
ในปีนี้จะ
สิงห์หนุ่มตะลอนทัวร์ไม่มีมั่วไม่มีเฟกท่องเที่ยวชุมชน